ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ กับช่องใหม่จ้ะพี่จ๋าเจนิด V2 กับมาจองเวย์จ้ะพี่จ๋าทุน200 บาทมาดูกันว่า6 โมง
没事啊，快点打噻。
เช่นนี้มาจองเวย์จะแจกไหมนะจ๊ะพี่จ๋าไปเดี๋ยวขอเล่นเป็นหนึ่งนี่แหละ เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะหรือใครอยากขอเกมอยากให้เจ๊เล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาขอได้นะจ๊ะพี่จ๋าสามารถคอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันได้เด้อพี่น้องมาพอดีไปดูช่องอื่นเล่นมาจองเวมาก็เลยรู้สึกนึกคิดอยากจะเล่นนะจ๊ะพี่จ๋านะก็เลยมาขอให้ได้ขอให้โดนเหมือนเขานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่าเขาก็เพิ่งเล่นตอนช่วง5 โมงนะเจ๊ดูจบปุ๊บก็ต่อเลยจ้ะพี่จ๋าไป ให้กำลังใจเจ๊ด้วยการกดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับใครยังไม่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจ๊หน่อยเด้อพี่น้องไป มีอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะจ๊ะพี่จ๋าไป ใครเล่นมาจองเวย์ไม่ได้ก็คอมเมนต์มานะจ๊ะพี่จ๋านะหรืออยากดูเกมอะไรทุนเท่าไหร่คอมเมนต์มาเลยจ้ะพี่จ๋านะเจ๊มีช่องหลักของเจ๊เด้อพี่น้องเป็นเจ๊นิดนะจ๊ะพี่จ๋าสล็อตพิมพ์ไปเลยเจอแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นช่องสำรองแต่เจ๊ก็เล่นทุกวันเหมือนจ้ะพี่จ๋าแต่ก็ลงเกมไม่เหมือนกันเนาะมา ฝากติดตามช่องด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะด้วยความเล่นทุกวันก็แบบไหนๆก็เล่นอยู่แล้วก็ทำช่องไปเลยไปเนาะ ค่อยๆไต่เวอร์มา เกมใหม่ของค่ายนะจ๊ะพี่จ๋านะยังไม่ลองใครยังไม่ลองแนะนำนะจะบอกนะส่วนชาวแอสการ์ดโอ้โฮเล่นยากมากนะเจ๊กะว่าจะไม่เล่นแม่มันแล้ว <chuckles> มันยากอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ แต่เกมใหม่สงกรานต์กับเกมใหม่ของเขาอะก็คือแบบโอเคสนุกอยู่โอ้โฮไปจ้ะ ไปจ้ะพี่จ๋าฟรีหมุน10โยกับเบ็ด1ไปเลิศขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะพี่จ๋าไป เออ ยังไงก่อน จะฟรีเกมหรือฟรีเกลือ หรือจะฟรีใจ ต่อจ้า มาดอกนี้ ยังไงต่อยังอีก โอเคจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟจ้ะพี่จ๋ามา super mega 61 บาทจ้ะพี่จ๋าไปต่อเนาะอุ๊ยถือว่าได้อยู่แต่ก็นั่นแหละ
一点红，
อื้อฮือ มาจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจดีนะยังมีคอมโบอยู่โอ้โฮ พี่น้อง เลิศนะว่าไปมา super mega 71 บาทโอเค สมเหตุสมผลหน่อยกับ bet 1นะจ๊ะพี่จ๋าไป ใครที่เผลอเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋านะยังไม่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าถือว่าให้กำลังใจเจ๊นิดคนนี้เนาะไป อื้อฮือ เอาอีกมา
二条，
ดอกนี้มา ยังไงจ๊ะสวย ลงไหมเออ3เหรียญ ต่อมาดอกนี้เออ ไปจ้ะพี่จ๋า10 บาทรอบสุดท้ายท้ายสุดรางวัลรวมจ้ะพี่จ๋านะฟรีเกมฟรีใจมา165 บาทโอ้ my god ถือว่าสวยนะกับ bet 1 บาทถือว่าเปิดคลิปได้สวยจ้ะพี่จ๋าไป มาจาวีก็คือเนาะเรื่องแบบ แสงสม่ำเสมอก็มีอยู่แล้วเนาะไป bet 2
二条，
มาต่อ ยังไงสองเป็นกราฟ21 บาทต่อนี้เออ เอาสิจบที่29 บาท มา
一点红，
อื้อฮือ ไปจ้าพี่จ๋า
五条，
มา
五条，
มาจ้า
东园一点红，五条，五条，
เออ16 บาท 40 สตางค์ ไปเลยจ้ะพี่จ๋า
东园一点红，
มา
五条，五条，东园一点红，
เงียบอยู่นะ ดอกนี้มา
五条，
เออ ไปจ้าต้องอย่างนี้สิจ๊ะพี่จ๋า ต่อด้วยเออ โอ้โฮ200ไปไหมจะไปถึงไหน ขอเปิดด้วยออโต้หมุนอุ๊ยออโต้สิวะ30ยกไปเลย
五条，
แนะนำเกมเข้ามาได้นะจ๊ะพี่จ๋าสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือติเตียนชมกันได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ กำลังใจที่ดีเกิดจากการชมกันนะจ๊ะพี่จ๋าไป
全中
ต่อจ้าเอายังไง ไปเลยพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอ็มของเจนิสจ้ะพี่จ๋าดอกนี้มาสักทีมีกะ88 บาท ถือว่าสวย ไปต่อจ้ะพี่จ๋านะ
二条
ไป อือหือ หยุดจ้าหยุดจ้า
东园一点红
5 เหรียญมาขนาดนี้1 บาท
五条
จ่ายไม่ถอเบ็ด ไปต่อมาไม่ถึงบาทอีก
东园一点
เอายังไง
五条
มาฟรีเกมฟรีใจจ้ะพี่จ๋าเริ่มเลยเริ่มเลย10โยกจ้ะพี่จ๋า ไปเลยเข้า bet 2เมื่อกี้เข้า bet 1ก็เอาเรื่องอยู่มาดูกันว่า bet 2ของเราจะไปในทางทิศไหนสำหรับมาจองเว2ในรอบ6 โมงเช่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ วันนี้ก็แบบโอ้โหวันจันทร์เนาะจันทร์ที่15นะถือว่านะเป็นวันที่ดี
二条
นะ มาต่อ22ยังไงรอบนี้ รอบสุดท้ายท้ายสุดจ้ะ โอเคจ้ะพี่จ๋าโอ้โหฟรีเกมฟรีเกลือ โอ้โห22 บาทโอ้ my god นะแย่กว่า <laughs> แย่กว่า bet 1อยู่นะไม่เป็นไรลุ้นต่อแล้วกัน ไปขอเดินไปต่อ
东园
มีคอมโบมีคอมโบมีเยื่อใยนะ ไปเดินข้ามคันไปที่ bet 5แล้วกันจ้ะพี่จ๋า เนาะเพราะว่าเราแบบไม่ได้มีทุนเหลือเฟือนะเล่น bet ประมาณนี้แหละปะ
二条
มา เอาอย่างก่อน
五条二条
มา10โยกแล้วกันเผื่ออะไรจะดีขึ้น กดมือไม่สวยก็ลองปรับเปลี่ยนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ล่าสุดยังอีกยังไม่ปรับขึ้นอีกเอ้า200 300อยู่นี่แหละ400นานแล้วนะพี่จ๋าเอาแบบแตกเบิ่มๆแตกแบบล้างตาได้ไหม มา ดอกนี้จ้ะ ต่อด้วยสวยๆ15 บาทเอาอีก8.8เลิศดอกนี้ เอาเรื่องไปจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะพี่จ๋า เอาอย่างนี้ไหมโอ้โฮ มา super mega ของเราจ้ะพี่จ๋า256 บาทสวยงามพระราม7ยอดเวอร์คุณได้ไปต่อ bet 5คุณยังได้ไปต่อสู้ต่อ มาโอ้โฮ3เหรียญสวย มา อื้อฮือ ยังไงดอกนี้62สวย คอมโบเอาอีกยังไงไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟของเจนิสจ้ะพี่จ๋าดอกนี้มา106 106.75 สตางค์จ้ะพี่จ๋านะพอตังค์บวกเรื่อยๆก็เป็นบาทนั่นแหละเปล่า เอาอีกสู้ต่ออื้อฮือปรับ bet สู้ไปขอเล่น bet 6อื้อฮือ มาสิ ไป เออ ไปจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟของเจนิสจ้ะพี่จ๋าดอกนี้มา169 บาทอะเลิศอะเลิศอะเลิศ มา ไปจ้ะพี่น้องรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟจ้ะพี่จ๋ามาเมกาโอ้ my god สักที ปรับ bet สู้เนี่ยจังหวะที่มันกำลังแตกนี่แหละเอาจังหวะนี้แหละปรับ bet สู้เขาที่ bet 9จ้ะพี่จ๋าไป สวย มา เออขอโต้ยาวๆ30โยกไปเลย ไม่ดีค่อยเปลี่ยน หยุดจ้าหยุดจ้า ล่าสุดบทจะลงก็ไม่ลงเนาะเอายังไง
五条，二条，五条，二条，
อื้อฮือ ต่ออุ๊ยมังกรแดง21ดอกนี้มายังไปต่อที่ bet 9
东园一点红。
อื้อฮือล่าสุดโทรศัพท์
东园一点红，
มา โอ้ my god ยังไปต่อที่เบ็ด9นะ
一点红，
มา เงียบสุดอะไรสุด
东园一点红，
หวานเจี๊ยบ
五条，东园一点红，
ยังไงดอกนี้ ไม่ไหวก็ลงเนาะ โอ้โฮ ลงฮวบเลยจ้ะ ลงไปที่เบ็ด6 ไม่ เบ็ด5ดีกว่า ไป กดมือน่าจะไม่ได้แล้ว บทจะขึ้นก็ขึ้นนะ
五条，二条，
มา สักที เออ ไปต่อที่เบ็ด5สู้ต่อ
东园一点红，五条，
มาจ้ะ คอมเมนต์ขอเกมมาได้เลยพี่น้อง
东园一点红，二条，全中，
อื้อฮือ
东园一点红，
เงียบสุดอะไรสุด
五条，东园一点红，
ไปขอ10โยกจ้ะพี่จ๋าไป
二条，东园一点红，东园一点红，五条。
อื้อฮือ อุ๊ย สวยดอกนี้ เออ สักที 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 super mega 270 สักที ต้องอย่างงี้สิจ๊ะพี่จ๋าที่รอคอยนะ บาย
东园一点红。
ขอเดินที่เบ็ด7แล้วกัน เงียบเวอร์ เอามาฟรีเกมฟรีใจเบ็ด7ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เวอร์วังที่สุดปะ ไปจ้ะพี่จ๋า อื้อฮือ สุดติ่งกระดิ่งแมว เอาจ้ะเงียบอยู่ เอาจ้ะ เอาจ้ะดอกนี้มา ยังอีก เออ ยังอีกนะ Oh my god
二条
อือหือ ไปรางวัลก้อนโตโอ้โหอยู่ดีก็มาได้กับ super mega ไปเลยพี่น้องเฮ้ยต้องอย่างนี้สิจ๊ะพี่จ๋าเนาะถือว่ามาได้กับ free game นะ เออ มา มาเหลือเฟือเหลือเฟือโอ้โหเล่นตั้งนานจ้ะพี่จ๋ามา อย่างนี้ก็คือต้องปรับ bet สู้บอกเลยแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่ามันได้กับ free game นะแต่พอเป็นรุ่นกับไหลนอกรุ่นกับ auto อะไรมันไม่ได้ไง ไปไม่เป็นไรลองดูสักตั้งเจ๊อยากเล่นแบบ อยากเล่นมาจองเวย์ bet หนักๆมานานแล้วจ้ะพี่จ๋าเนาะ มาจองเวย์นี่คือห่างหายไปประมาณแบบ 2-3 วันได้นะ จริงก็เล่นไปทั่วทิศทั่วแดนจ้ะพี่จ๋าเนาะไหนๆก็เล่นหลายเกมแล้วก็ทำคลิปเลยจ้ะพี่จ๋าเนาะ ทำคลิปอีกช่องให้ชมได้รับชมกันนะจ๊ะพี่จ๋านะ มารางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋าเออ super mega เป็นไง เป็นไง bet 7 bet 7เอาเรื่อง เอาเรื่องบอกแล้วพี่น้อง ไปต่อช็อตนี้ อือหือมา5 เหรียญมาต่อ เออสวย เป็นไง ไปจ้ะ โอ้ my god มาดอกนี้ล่ะ ยังไง ต่อสิจ๊ะ โอ้ my god ไป สุดท้ายท้ายสุด ยังไงไม่ลงอุ๊ยลง มา5 บาท 60 สตางค์จ้ะพี่จ๋า มาดอกนี้มา โอเค สุดท้ายท้ายสุดจ้ะพี่จ๋ามา ดูยอดรวมจ้ะพี่จ๋า bet 7กับ free game มาได้ 3,443 บาทโอ้ my god สุดยอดมากพี่น้องไปต่อ มาจงวีแม่งได้กับ free game จริงๆไปอย่างงี้ก็ไต่ bet ข้ามขั้นเลยจ้ะพี่จ๋านะขอเล่น bet หนักเลยเนาะไป10โยกวัดใจ อุ้ย ลงจ้า ขอกดมืออีกสักตั้งอุ้ย ลงจ้า ครึ่งเนาะโครงการคนละครึ่งแล้วกัน ไป เพราะว่าถ้าทุนเยอะได้กำไรเยอะเจ๊ก็กล้าเล่น bet หนักไงเพราะว่าแต่ก็เล่นประมาณตัวนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะยังไงก็เล่นให้เหลือกำไรอยู่ดีเนาะเดี๋ยวนี้
二条。
ไปต่อสิจ๊ะ
8万。
三筒，
อือหือ
五条，东园一点红，东园一点红，
อุ๊ย 120
东园一点红。
โอเคจ้ะพี่จ๋านะ เดี๋ยวเจ๊ว่ามันยังไม่โอเค <chuckles> เจ๊ว่าจะหยุดนะจ๊ะพี่จ๋าแต่แบบจะอุ๊ยเป็นอะไรกดไม่ได้ เอ้าเปลี่ยนเบ็ดไม่ได้เฉยโอ๊ยเออโอเคจ้ะพี่จ๋าเจ๊ว่าจะหยุดแค่นี้ดีกว่าเนาะพบทุนมา200บาทถือว่าได้กำไรอยู่ที่พันเท่าไร 1,600 นะ
嘿嘿，礼品哦。
ถือว่ามาจองเวรอบ6โมงเช่นนี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะพี่จ๋านะได้อยู่พอได้ค่าข้าวค่าขนมนะจ๊ะพี่จ๋านะได้กำไรไปเล่นเกมอื่นเนาะขอบคุณมาจองเวย์อย่างยิ่งนะใครยังไม่รับชมคลิปที่แล้วเจ๊ก็ฝากกลับไปรับชมได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะหรือใครอยากดูเจ๊เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวจัดให้จ้ะพี่จ๋า
个斑马打么是来么事？
等我諗下先。
นะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่จ๋า
爽手啲啦，蚊都瞓啦。